ญี่ปุ่นทั้งประเทศตะลึง ความงามที่ไม่ต้องมีกรอบเพศ น้องปอยสาวไทยที่ทำให้ทุกคนต้องยอมใจในความสวยและเสน่ห์ ค่ำคืนนี้รายการวาไรตี้ชื่อดังของญี่ปุ่นต้องหยุดหายใจไปชั่วขณะ เมื่อแขกรับเชิญพิเศษจากประเทศไทยปรากฏตัวขึ้นบนเวที น้องปอยสาวประเภทสองที่เปล่งประกายราวกับดวงดาวกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ทันทีที่ม่านเวทีเปิดออก เสียงปรบมือก็ดังกระหึ่มฮอลล์ทั้งฮอลล์ถึงกับอึ้งตาค้างไปตามๆกัน เมื่อเห็นความงดงามอ่อนหวานที่แทบแยกไม่ออกเลยว่านี่คือ สาวประเภทสองความสดใสในรอยยิ้ม และความน่ารักเป็นธรรมชาติของน้องปอยทำให้ทุกคนในรายการไม่อาจละสายตาได้ พิธีกรหนุ่มญี่ปุ่นถึงกับกล่าวกลางรายการว่า นี่คือสาวประเภทสองที่สวยที่สุดในโลก เสียงปรบมือสนั่นอีกครั้งยืนยันคำพูดนั้นได้เป็นอย่างดี รายการยังมีกิจกรรมสนุกๆอย่างการเปรียบเทียบระหว่างหญิงแท้และน้องปอย ซึ่งทุกคนในสตูดิโอถึงกับพูดว่า ถ้าไม่ดูที่ขานะไม่มีทางรู้เลยว่านี่ไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆ จากนั้นช่วงไฮไลท์ก็มาถึงเมื่อน้องปอยต้องเลือกชายหนุ่มในรายการที่ตรงสเปคที่สุด เธอเดินสำรวจแต่ละคนพร้อมตั้งคำถามแสนขี้เล่น บางคนเธอเพียงแค่เดินผ่านทำเอาผู้ชายคนนั้นถึงกับอดครวญ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมผมแป๊บเดียวเอง เสียงหัวเราะดังลั่นสร้างบรรยากาศที่น่ารักและครื้นเครงสุดๆ สุดท้ายเธอเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้น ก่อนจะเอ่ยชื่อที่ทำเอาทั้งห้องเงียบกริบด้วยความลุ้น คุณฮาโตรค่ะ เธอยิ้มหวาน ทั้งสองเดินออกมาจับมือกันท่ามกลางเสียงเฮดังลั่น พิธีกรถามทันทีว่า ชอบอะไรในตัวคุณฮาโตรเหรอ น้องปอยตอบอย่างมั่นใจ ชอบตรงที่เขาขี้อายค่ะ คุณฮาโตรถึงกับหน้าแดงเขินจัดจนทุกคนในรายการพากันพูดว่า น่ารักเกินไปแล้ว และช่วงท้ายของรายการ น้องปอยกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูของคุณฮาโตร พิธีกรและคนในรายการพากันตะโกน พูดอะไรไปน่าบอกมาเดี๋ยวนี้ แต่เธอกลับตอบด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ว่า ความลับระหว่างเราสองคนค่ะ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งไม่ใช่แค่เพราะคำพูด แต่เพราะทุกคนรู้สึกอบอุ่นและตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ ที่ไม่ใช่แค่สวยจากภายนอกแต่ยังเปล่งประกายจากข้างในด้วยจริงๆ คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ฉันเป็นคนฝรั่งเศสค่ะและฉันอยากจะบอกว่า ไม่เคยเห็นใครที่มีพลังในการสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูได้ขนาดนี้มาก่อนเลย น้องปอยไม่ใช่แค่สวยแต่เธออบอุ่นและน่ารักจริงๆ รายการนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าความงามไม่ได้อยู่ที่เพศแต่อยู่ที่หัวใจ ความคิดเห็นถัดมา เห็นคลิปนี้แล้วอยากบินไปไทยเพื่อขอลายเซ็นน้องปอยเลย ญี่ปุ่นโชคดีมากที่ได้เจอเธอในรายการนี้ เธอทำให้ภาพของสาวประเภท2เปลี่ยนไปในทางที่ดีมาก ขอบคุณน้องปอยจากใจจริง ความคิดเห็นถัดมา ผมอยู่แคนาดาและนี่คือครั้งแรกที่ผมดูรายการญี่ปุ่นจบโดยไม่กดข้ามเลย น้องปอยมีเสน่ห์ที่ไม่ธรรมดาเธอไม่ต้องพูดเยอะแค่ยิ้มก็ทำให้ทั้งห้องมีความสุขแล้ว ความคิดเห็นถัดมา ฉันร้องไห้เลยตอนที่เห็นคุณฮาโตรหน้าแดงน่ารักมาก แต่ยิ่งซึ้งไปกว่านั้นคือน้องปอยทำให้ฉันรู้สึกว่าความรักไม่ต้องมีกรอบขอแค่ใจเราจริงก็พอ ความคิดเห็นถัดมา ต้องบอกว่าวัฒนธรรมไทยมีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะการเปิดใจยอมรับความหลากหลาย น้องปอยคือทูตวัฒนธรรมที่ดีที่สุดเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ความน่ารักของน้องปอยทำให้ฉันยิ้มไม่หยุดเลยค่ะ ฉันเป็นชาวบราซิลและตอนนี้กลายเป็นแฟนคลับน้องแล้วค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ปอยคือพลังบวกของโลกนี้เธอไม่ได้มาเพื่อแค่แสดงความสวย แต่เธอเอาหัวใจมาด้วยจริงๆ และอยากให้มีซับภาษาอังกฤษเร็วๆจะได้แชร์ให้เพื่อนๆดูกัน ความคิดเห็นถัดมา จากฟิลิปปินส์ค่ะรู้สึกภูมิใจในสาวเอเชียมากๆ ทุกท่าทางของน้องคือความนุ่มนวลที่เปล่งประกาย ความคิดเห็นถัดมา นี่แหละคือภาพลักษณ์ใหม่ของสาวประเภท2ที่โลกควรเห็น น้องปอยคือแรงบันดาลใจให้คนอย่างผมมีความมั่นใจมากขึ้น ขอบคุณจากใจจริงครับ ความคิดเห็นถัดมา ผมน้ำตาซึมเลยตอนจบรายการบอกตรงๆว่าตกหลุมรักน้องปอยเข้าเต็มๆ ไม่ใช่แค่เพราะความสวยแต่เพราะความเป็นธรรมชาติและจริงใจของเธอ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นชาวอังกฤษครับดูรายการนี้จากคลิปที่แชร์กันในโซเชียล แต่พอได้เห็นน้องปอยผมต้องดูจนจบโดยไม่รู้ตัวเลย ความงดงามของเธอไม่ได้อยู่แค่ภายนอกแต่เธอมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนดูรู้สึกดีไปด้วย ผมไม่เคยคิดว่าสาวประเภท2จะสามารถสร้างอิทธิพลเชิงบวกได้ขนาดนี้ น้องปอยเปลี่ยนมุมมองผมไปตลอดกาลครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นคนญี่ปุ่นและต้องบอกว่าแม้จะมีแขกรับเชิญจากหลายประเทศในรายการต่างๆของเรา แต่ครั้งนี้คือครั้งแรกที่รู้สึกว่าแขกคนหนึ่งได้เข้ามาครองใจทั้งสตูดิโอจริงๆ น้องปอยน่ารักและเป็นธรรมชาติมาก เธอมีวิธีพูดที่สุภาพแต่ก็มีอารมณ์ขัน ทุกอย่างของเธอช่างลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันอยากให้เธอกลับมารายการอีกครั้งเลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา เธอไม่ได้แค่มีความงามในแบบที่ทุกคนยอมรับ แต่ยังมีความมั่นใจและความกล้าแสดงออกในสิ่งที่เธอเป็น โดยไม่กลัวคำตัดสินจากใคร เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกมากมายรวมถึงตัวผมด้วยครับ ความคิดเห็นถัดมา จากอเมริกาค่ะ เธอเหมือนเป็นตัวแทนของความงามและความมั่นใจที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศ เธอเป็นคนที่โลกควรรู้จักมากกว่านี้อีกค่ะ รายการนี้ทำให้หัวใจฉันอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลย ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวเกาหลีใต้และต้องบอกว่าวงการบันเทิงของเราเองยังไม่เปิดกว้างกับสาวประเภท2เท่าประเทศไทยเลย การที่เห็นน้องปอยได้รับความรักความเคารพจากพิธีกรและผู้ชมในรายการ มันเป็นภาพที่งดงามมากเธอคือแบบอย่างของความกล้าความอ่อนโยนและความเป็นมืออาชีพที่แท้จริงค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนแคนาดาและนี่คือครั้งแรกที่รู้สึกว่ารายการบันเทิงสามารถสร้างพลังบวกได้มากขนาดนี้ ความสัมพันธ์เล็กๆระหว่างน้องปอยกับคุณฮาโตรมันน่ารักจนยิ้มไม่หุบเลยครับ มันไม่ได้รู้สึกเหมือนการแสดงแต่มันดูจริงใจมาก ความคิดเห็นถัดมา ดูจากอินโดนีเซียค่ะขอบอกเลยว่าในวัฒนธรรมของเรายังไม่เปิดรับสาวประเภท2เท่าไหร่ แต่พอได้เห็นน้องปอยในรายการนี้ทำให้ฉันอยากจะเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นยอมรับและสนับสนุนพวกเธอ เธอเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างความงามกับความกล้าหาญ ความคิดเห็นถัดมา จากออสเตรเลียครับเสน่ห์ของน้องปอยมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่มันคือวิธีที่เธอมองโลกพูดจาและปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เธอทำให้ทั้งรายการสดใสขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อผมยิ้มไปจนจบคลิปเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวบราซิลค่ะ เธอทำให้ฉันภูมิใจที่เป็นผู้หญิงในโลกที่มีความหลากหลาย เธอคือผู้หญิงในแบบที่ผู้หญิงทุกคนควรเป็น จริงใจเป็นตัวของตัวเองและเปล่งประกายจากข้างใน